ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนนะฮะเรามานั่งกินแซลมอนกันดีกว่านะครับเดี๋ยวดูสิ จ้วงตรงกลางเลยทุกคนนี่จ้วงตรงกลาง
อืมนั่นนี่
โอ้
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ โอ้ดูน้ำนี่
แย่งโฟกัส โอ้ย
น้ำนี่ อืม
นี่ซื้อมาจากร้านตุ้มซูชิเมื่อกี้พูดไปแล้วแหละไม่แน่ใจตุ้มหรือตุ้มนะฮะเป็นหนึ่งในร้านซูชิที่ผมกับเฮเลนชอบกินนะครับ ชอบมากถ้าว่างๆก็มาเป็นสปอนเซอร์ได้ครับถ้าไม่ว่างก็ลองมาเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับ
แต่ร้านซูชิอร่อยมากแบบอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยจริง
ให้ชิ้นโตด้วยชิ้นแบบโอ้โหอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
แล้วต้องมอบความสุขให้คนดูด้วยการกินนะครับช่วงนี้เนื่องจากว่ามีบ้านเมืองแล้วก็สถานการณ์ต่างๆเนี่ยเข้าสู่จุดที่เรียกว่าเครียดเหลือเกินนะครับไหนจะเรื่องโควิดที่สายพันธุ์ใหม่ออกมาอีกชื่ออะไรนะโอ
โอ้ยเยอะ ใส่มาก
ไฮโอ โออะไรวะเหี้ยวีสายพันธุ์ใหม่ที่มันขึ้นต้นด้วยโออะไรทุกอย่างอ่ะนั่นแหละมาอีกโอ้หนักเข้าไปอีกประเทศเราจะได้เปิดหรือเปล่าอาจจะมีน้องถามว่า
ขอบคุณมาก
กินเยอะขนาดนี้ไม่เลี่ยนหรอครับพี่เลี่ยนครับเลี่ยนแน่นอนเดี๋ยวแป๊บนึงอีกแป๊บนึงกูเลี่ยนละใครเป็นสาวกปลาทรงปลาส้มนะฮะ
เรียนแล้วอ่ะ
งั้นที่เหลือฉันขอนะ
เฮ้ย เฮ้ย
กินแซลมอนตอนคืนอร่อยนะทุกคนมันแบบมันทวีคูณเข้าไปแบบว่ากินตอนเย็นๆอาจจะแบบอร่อยแต่ตอนคืนแบบ
อืม
อร่อย
เฮ้ยหายไวมากเลยอ่ะ อืมอยากกินแซลมอนสุกอ่ะ น้ำจิ้มสุกี้
ว้าวมันจะไม่ติดกระทะ
ไม่ กระทะเชฟรอน
อ๋อแหมหันมาเช็คกันด้วยหันมาเช็คก่อนด้วย พอมันเริ่มเรียนเราก็ต้องหาอะไรใหม่ๆทำนะฮะ
ใช่
ว่า ตายดูดึกๆตายดูตอนเที่ยงคืนตาย เอาใหม่ไว้เฮียแก้ตัวไว้อันนี้น่าจะไม่ ก็ได้เย็ดโต
น่ากินอ่ะ
ไหนน้ำจิ้มสุกี้ เย็ดโต
อิ่ม
อ้าวอิ่มแล้วเหรอ
มันเยอะนะ
ไอ้เหี้ยร้อน
ใหญ่
<laughs> ไม่แล้วเธอไปโดนมันทำไม รอดไหมรอดไหมโดนมันรอดต้องโดนอะไรโดนอะไร พองตื่นเช้ามาพองพอยังจะกินอีกปะ
กินเรียนแล้วอะเอ็มกิน
ไหนลองแบบกินเอาแซลมอนดิบอะกินกับน้ำจิ้มสุกี้เป็นไง
อืม
นี่คือแซลมอนดิบที่ทุกคนรู้จักแล้วก็นี่คือน้ำจิ้มสุกี้นะครับ เราจะกลายเป็น แซลสุกี้นะครับ
<laughs> ทำไมหน้านิ่งอะ ทำไมนิ่งจังไหนลอง <laughs> ไม่บอกอะไรเลย ไหนลอง
เราจะพบว่าให้มันแยกกันอะดีอยู่แล้ว <laughs> ให้มันแยกกันอะดีอยู่แล้วครับทุกคน <laughs> จริงๆนะทุกคน
โอ้โหไขมันเยอะมาก
เดี๋ยวเราลองเอาลงไปย่างเรื่อยๆไหมแล้วเราจะมาดูกันว่าในกระทะจะมีไขมันของแซลมอนแค่ไหนและนี่คือ ท้องแซลมอนที่เอาไปย่างอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ดูความ หยุ่นเสียตอนแรกมันจะยุ่ยๆถ้าเป็นเนื้อแซลมอนธรรมดามันจะยุ่ยๆอันนี้ยืดหยุ่นเห็นไหมไม่หล่นเลยนะเว้ยอยากกินแซลมอนเรืองแสงว่ะทำได้ป่าวะไหนดูสิเฮียไหนดูดิเรืองแสงด้วยตอนนี้แซลมอนเรืองแสงนี่แสงสีเหลืองแสงสีเหลืองแสงสีเหลืองโอ๊ยแสงสีเหลืองไม่ค่อยชอบอะแสงสีฟ้าแสงสีฟ้าดูดิดูดิดูดิโอ้ยเฮียแซลมอนเรืองแสงสีฟ้าเอ้ยสัตว์อยากกินแซลมอนที่แบบเป็นเนื้อสีแดงไม่เอาเนื้อสีส้มมาทำไงวะน้องๆลองทำดูดิ เหนื่อยหน่อยนะคนตัดต่อ อุ้ยไอ้เหี้ยนะเพิ่งยืดอันนี้ยืดหยุ่นเห็นไหมไม่หล่นเลยนะเว้ยเล่นเยอะไงกู
เฮ้ย <laughs>
เอาจริงนะกูจิ้มไอ้นี่ไปอะ ไอโซยุอะโซยุแทบไม่ขึ้นเลยนะไขมันแม่งเคลือบแบบจนแบบโซยุไม่สามารถขึ้นมาเกาะได้เอาคิดดูเดี๋ยวอะให้ทุกคนดูนะครับนี่คือโซยุของเรานะครับ มันอาจจะมีน้ำมันแบบเป็นจุดๆๆๆเยอะมาก
ดูน้ำมันตรงนี้ดูน้ำมันตรงนี้
ไขมันเยอะมาก ใน
โอ้เห็นไหม
นั่น โอ้โหอันนั้นคือน้ำมันของแซลมอนเพียวๆเลยนะทุกคนคือแบบเราไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะเว้ยเอาเป็นว่าใครที่หาอะไรกินแล้วก็ตอนนี้น่าจะอิ่มพร้อมๆกันเลยเนาะไปเจอคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเอาไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอ้
โอ้ยเยอะ
เอ้ย